วันนี้เราอยู่กับ PS5 Pro ครับ ตัวใหม่เราจะมา unbox กัน ยกขึ้น มาดูกันดีกว่าหน้าตาเป็นไงบ้างเชิบ เรามาดูความแตกต่างนะครับของ PS5 Pro นะครับตัวใหม่เนี่ยกับตัวเก่านะครับ จะเห็นว่าความหนาเนี่ยความอะไรเนี่ยแตกต่างกันเยอะค่อนข้างมากนะครับ ดูจากด้านหน้าเนี่ยก็เห็นชัดว่าเอ้ยมันมีความแบบว่าบางลงนะครับ slim มากขึ้นนะครับ และที่สำคัญคือรอยบาก 4 บากที่เป็นเอกลักษณ์ตรงนี้ครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ มาดูด้านข้างกัน ด้านข้างนี่เห็นชัดเลยทีเดียว นี่ ดูด้านข้างนะครับ เปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างมากขึ้นนะครับ จะเห็นว่าตัวPS5 Pro เนี่ยจะมีความแบบว่ามีโค้งมี curve นะครับแบบเว้าเข้าไปให้ดูบางลงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นนูนๆ ตัวเก่าจะเป็นนูนๆ และที่สำคัญคือตัวนี้พอไม่มีดิสไดนะครับ เราก็สามารถแกะตรงนี้ออกมาแล้วก็ซื้อ Ultra Hard Disk Blu-ray เนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบเป็นแผ่นนะครับ มาดูความแตกต่างตรงปุ่มด้านหน้าบ้างครับ ถ้าเป็นตัว PS5 เครื่องเก่านะครับ เราก็จะมีปุ่ม power นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยความที่มันมีดิสในตัวก็จะมีปุ่ม eject ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ไม่มีดิสในตัวก็จะมีปุ่ม power อยู่ปุ่มเดียว และที่สำคัญคือ 2 ช่องพอร์ตนะครับ จะเป็น Type C มาหมดนะครับสำหรับตัว PS5 Pro ตัวใหม่ แต่ตัวเก่าเนี่ยจะเป็น USB A นะครับ แล้วก็มี Type C 2 ตัวที่แตกต่างกันนะครับส่วนด้านหลังนะครับ มาดูกันจริงๆ แล้วด้านหลังเนี่ยไม่มีความแตกต่างนะครับ เราจะเห็นว่า USB A นะครับ มี 2 ช่อง มี LAN นะครับ แล้วก็มี HDMI นะครับ แล้วก็จุด power นะครับ จุดเสียบปลั๊ก power เนี่ยที่สลับตำแหน่งจากเดิมแค่นั้นเอง สเปคฮาร์ดแวร์ปรับปรุงเริ่มต้นดังนี้นะครับ GPU อัปเกรดเพิ่มจำนวน Compute Unit อีก 67%ใช้แรมที่เร็วขึ้น 28%ประสิทธิภาพการ render เกมดีขึ้น 45%รองรับ Ray Tracing ขั้นสูง ประสิทธิภาพในการแสดงผลเพิ่มขึ้น นับจำนวนเส้นแสงนะครับ อีก 2-3 เท่าจาก PS5 รุ่นปกติ ฟีเจอร์ Spectrum Super Resolution ใช้ AI ช่วยอัปเกรดสเกลภาพ รุ่นความจุสูงสุดที่2 เทราไบต์รองรับ Wi-Fi 7 รองรับ VRR และการเล่นเกมที่ความละเอียดระดับ 8K ไม่มีเวอร์ชันไดพ่วงมาด้วย ต้องซื้อได Ultra HD Blu-ray Disc Drive เพิ่มถ้าอยากจะเล่นเพิ่มเติมนะครับ PS5 Pro นะครับ มี PS5 Pro Game Boost ที่ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของเกม PS4 และ PS5 เดิมให้เล่นบน PS5 Pro ได้ดีขึ้น ซึ่งเกมต้องรองรับด้วย แล้ว Sony ยังจับมือกับสตูดิโอเกมนะครับทั้งนอกและในบริษัทปรับแต่งเกมยอดนิยมหลาย ๆ เกม ให้ทำงานบน PS5 Pro ดีขึ้น เกมเหล่านี้จะมีตราสัญลักษณ์ PS5 Pro Enhance แปะเพิ่มเข้ามาด้วย ราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่ 699.99 ดอลลาร์นะครับ ฟังสเปคกันมาแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัว PS5 Pro ตัวนี้นะครับ วันวางจำหน่ายครับ 7 พฤศจิกายนนี้ครับ ราคาตัวที่ max สุดความจุ2เทราไบต์คือ 29490 เพื่อนๆว่าไงครับ ควรซื้อไม่ควรซื้อ คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย